แล้วแต่เราจะใส่เยอะก็ได้
เต้าหู้เหรอ
ไม่รู้แล้วแต่เราอยาก
คือเราชอบแล้วใส่เยอะ
ชอบเยอะใส่เยอะหน่อยก็ได้ที่เขาขายก็ใส่น้อย
ใส่อะไร
กุ้ง
กุ้งมาจากไหนอ่ะ
กุ้งน่าจะแช่น้ำมันเค็มก็
กุ้งกุ้งชุมพรหรือว่ากุ้งอะไร
ชุมพรอะไร
กุ้งบ้านแม่นะ อืม อืมเปลี่ยนกล้อง
มันก็ใส่น้ำอีก ไอ้นี่ตื่นได้
เออเริ่มเหมือนจริงแล้วอ่ะ นี่อะไรครับ
น้ำมันขึ้น
เพื่อ
ไม่ติดกระทะ
อืม อืม
ผัดให้มันแห้ง
เติมน้ำซึ่งเป็นน้ำ
เติมน้ำ มะขามเปียกน้ำตาล
อะไรอ่ะ น้ำปรุงรสที่เราปรุงเอาไว้ก็มีมะขามน้ำมะขามใช่ไหม แล้วก็มีน้ำตาลปึกอันนี้จะใส่ถั่วงอกลงไปแล้ว
ชอบมากชอบน้อยก็แล้วแต่
เออ อันนี้ของลูกของแม่เนี่ย
ดูก็ได้ไม่ก็ได้
นี่อะไร ขึ้นช่าย
อ่ะ ใช่
เอามันดับแล้ว
ปิดไฟไงถ้าต้องให้สุกอีก
อ๋อ เทคนิคก็คือปิดไฟ
ไฟแต่ถ้าคนชอบกรอบๆแต่ว่าชอบสุกมากเลย
เสียง เคาะกระทะนี่ฝีมือเลยนะ
อีกจานเอง
อืม
ก็นั่นไง พอทำจานที่สองมันก็เริ่มดีขึ้น
อืม ทำเลยไหมจานที่สองอ่ะ
เดี๋ยวเอานี่ระวัง
อืม
น่ากินอยู่นะ
อืมใส่จานเลยป้าใส่ ถ้าตักใส่จาน
ตักใส่จาน ถ้าเป็นกุ้งสดก็เอากุ้งสดใส่
อาจารย์ รสชาติเป็นไง
กลิ่นหอมมะขามเปียกหอมน้ำตาลปี๊บ รสหอมกุ้ง
อืม
มันจะได้รสชาติน้ำมะขามเปียก
หวานไปไหม
พอดีนะ
พอดี
พอดี
สำหรับครั้งแรกของเรานะ
ใช่ครั้งแรก
อ่าผัดไทยครั้งแรกของเรา นะครับโหน่ากินอ่ะไปให้ลูกกินว่ะ